สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมชาร์ปนะครับ รุ่นนะครับ แอล ซี สี่ศูนย์ เอส เอ ห้าสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ อาการนะครับมาดูเลยครับ
นะครับ
นี่นะครับ
และที่สำคัญก็คือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับกุมตัวคนร้ายให้ได้
เปิดมาก็จะติด ติดดับ วน มาชาร์ปอย่างนี้นะครับ
และถ้าบังฟุกคิดว่าบังฟุกไม่ได้ทำควรมอบตัว
ตอนแรกเปิดครับขึ้นมาหน้าช่องครับแล้วก็เป็นชาร์ปอย่างนี้ตลอดเลยครับตอนนี้โอเคครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เพราะตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยติดเขาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็คงเห็น คือตำรวจตอนนี้เขาคุมโซนพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ทั้งหมด
ก็ต้องปิดข่าวทีวีไปครับนี่ครับ ขึ้นอย่างนี้ตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จะมีฝ้าฝ้า มุมคลิปนะครับ เพราะกล้องเลนแตกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ตัวนี้นะครับ แกะฝามาก็เจอแบบนี้นะครับ สังเกตดูบอร์ดนะครับ ไม่มีสีบวมนะครับ ตัวนี้นะครับ restart กลับมาเองครับ ก็จะน่าจะมีอยู่สองอย่างนะครับ คิดว่านะครับ หนึ่งเฟิร์มแวร์นะครับ เฟิร์มแวร์ก็คือ ไอ ซี ข้อมูลที่บันทึกลงไปในตัว ไอ ซี ครับ ก็จะอยู่ นี่ครับ ตัวที่ mark สีชมพูนะครับ มีสีชมพูแปะอยู่ครับ ตัวนี้ แล้วก็น่าจะก็สวิตช์หน้าเครื่องนะครับ ไม่ใช่สวิตช์หน้าเครื่องครับสวิตช์เครื่องนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้วิธีลองอันดับแรกก่อนครับ ก็อย่าไปเจาะจงตัวนั้นก่อนครับ เอาแบบเบื้องต้นที่เราสามารถไขว่คว้าได้นะตอนที่อยู่ต่อหน้าเรานะครับ เพราะว่า ไอ ซี พวกนั้นต้องสั่งหรือบางครั้งต้องอัด หาโหลดเป็นไฟล์ ยู เอส บี นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ ที่มันจะรองรับไฟล์หรือเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ ก็ อันดับแรกครับก็ต้องดึง ตัวจับบอกครับ แล้วก็เปิดเครื่องรอดูครับว่ามัน restart ไหม ถ้ามัน restart ยังอยู่ก็แสดงว่าตัวนี้ผ่านไปได้เลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูสักครู่ครับ ก็ณตอนนี้ผมดึงจัมออกแล้วครับ จัมสวิตช์ปรากฏว่าดูได้ครับ อันนี้ก็ยังไม่ไม่แน่ใจนะครับ บางครั้งก็อาจจะเป็นที่ ไอ ซี จ่ายไฟก็ได้ครับ พวก ไอ ซี regulate ครับ พวกหกขาอย่างเงี้ย อย่างเคยเจอแบบรุ่นอื่นนะครับ ก็มีสามประเด็นครับ หนึ่ง คือสวิตช์ค้างนะครับ สวิตช์ leak ครับ อาจอาจจะกดดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ ตรงสวิตช์เนี่ยกดได้หมดนะครับ แต่บางครั้งอาจจะมีพวกความชื้นอยู่ห้องแอร์หรือขามันเกิดเขม่าดำๆครับ วิธีที่ถูกหลักก็คือดึงจ้ำออกไปก่อนครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเสียอาการอะไรกันแน่นะครับ สองก็คือ ไอ ซี จ่ายไฟครับ ซึ่งจ่ายไฟเลี้ยงพวก ซี พี ยู พวก ไอ ซี คำสั่งพวกนี้ครับ เนี่ยต้องต้องต้องวัดดูครับ หรือว่าดูลายปิ้นว่ามันร้อนมากไหม แล้วก็สามก็ ก็ ไอ ซี ครับเฟิร์มแวร์สามอย่างนะครับ แต่ตอนนี้ผมดึงออกครับ ดึงออกมาแล้ว ดึงสายสวิตช์ออกใช้ได้ครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจครับ ก็ทางที่ดีก็ถ้ามันใช้ได้จริงก็แกะมาดูสวิตช์ครับ ถ้าหมายถึงเป็นที่จ้ำที่ผมดึงออกนะครับ แกะมาดูสวิตช์ แล้วก็ฉีดล้างดูครับ ถ้ายังไม่หายฉีดล้างแล้วก็ต่อก็ถ้าไม่หายก็ ถ้าเสียบเข้าไปเสียบจ้ำเข้าไปว่าไม่หาย ก็คงจะต้องเปลี่ยนสวิตช์เปิดปิดนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสวิตช์เปิดปิดเพราะมัน restart เอง สองเมื่อเมื่อได้ปกติแล้วก็ลอง reset เครื่องตั้งค่าโรงงานนะครับ เข้าเมนูตั้งค่าโรงงานให้มาเป็นระบบแรกเริ่มตั้งแต่เหมือนซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ลองดูอยู่นะครับ เดี๋ยวมารายงานอีกทีครับ หลังจากที่ผมได้แกะฝามาผมก็ล้างสวิตช์ตรงนั้นเรียบร้อยครับ ล้างก็ไม่หายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกแกะตรงสวิตช์นี่มาล้างก็ดึงจ้ำมันออกด้วยครับ ก็เปิดเหมือนเปิดติดนะครับ แต่สักพักประกอบไปก็เหมือนเดิมครับ ก็ถึงจะถอดจ้ำออกมาเปิดปิดใหม่ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือสวิตช์ไม่เกี่ยวเลยครับ ตอนนี้ มาดูตรงนี้เลยครับ ตอนนี้มาวัดไฟตรงนี้ครับ regulate สังเกตดูครับ ตัวชาร์ปเดี๋ยวนี้ชอบมีปัญหาครับหกขาแบบนี้ แต่สังเกตดูปิ้นรอบๆตัวจะไม่ดำนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะออกดำๆนะครับ ทึบๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันครับ สังเกตดูตัวเอ่อ แปด อาร์ สอง นะครับ แปด อาร์ แซด บี อาร์ แซด หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับตัวนี้ เขตตรงนี้ครับจะวัดได้ประมาณห้าโวลต์ครับ ผ่านมาตรงนี้ จะได้สี่โวลต์ครับ มีมีสิทธิ์ที่ อาจจะมีปัญหานะครับตัวนี้ R ยืดค่าเวลากระแสไฟไฟมันผ่านนะครับ มันก็จะโหลดลงนะครับ ก็ไม่แน่ครับ แล้วอย่างตรงนี้มันเป็นความร้อนสะสมครับ เดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้าย R ครับ ให้มันไกลจากตัว regulate นี่ครับเพราะว่าถ้าเป็น R ที่ drop regulate เนี่ยมาอยู่ใกล้กันเกินไปความร้อนมันก็จะเยอะ ไม่รู้นะครับ ผมก็แนวคิดของผมนะครับ ก็อาจตัวนี้เสียก็มีตัวนี้อาจจะเสียก็มีส่วนครับ แต่ตรงนี้ผมว่าไฟไฟมันต่างกันเยอะเกินครับ ห้าโวลต์กับสี่โวลต์มันหายไปเป็นโวลต์เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะย้าย R มาไว้ตรงนี้ครับ คือเอาอะไรมาลอง หรือไม่งั้นก็ใส่เป็น R เป็นขาไปเลยครับ แล้วเอาตัวมาไว้แถวๆนี้ไม่ให้มาใกล้กับตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเครื่องจะใช้ได้หรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเข้าห้าโวลต์ครับ ออกตรงนี้ ตรงนี้น่าจะหนึ่งจุดสองนะครับ เดี๋ยวต้องเขียนไว้ครับ หนึ่งจุดสอง ไม่ไม่เขียนแล้วครับ เป็นการบันทึกไว้เลยครับ ขาแรกอยู่ตรงนู้นครับ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้จะเป็นขาไฟเข้าครับ ที่จริงน่าจะเป็นห้าโวลต์ครับ แต่ได้สี่โวลต์นะครับ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้จะเป็นหนึ่งโวลต์นะครับ หนึ่งโวลต์หรือ ศูนย์จุดแปด ผมไม่แน่ใจครับมิเตอร์อาจจะไม่เที่ยงครับ ตรงขากลางเป็นกาวครับ กลางเป็นกาวนะครับ ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ไฟเข้าน่าจะเป็นไฟเข้าที่ผ่าน R มาเป็น สี่โวลต์ถึงห้าโวลต์นะแต่ผมว่าน่าจะเป็น สักห้าโวลต์เลยอันนี้น่าจะ ศูนย์จุดแปด หรือหนึ่งโวลต์นะครับ ขากลางนี่เป็นกาวหมดนะครับ โอเคครับเป็นเป็นการบันทึกไว้แล้วกันครับ ตัวนี้ผมไม่ได้วัดนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีปัญหาแค่ชุดนี้ครับ เบอร์นะครับ L U L U แปด M หรือเปล่าน่าจะเป็น แปด M L U B M หรือ แปด M เนี่ยครับโอเคครับ เดี๋ยวจะซูมเข้า เอาเอาใหม่นะครับ ขากลางตรงนี้กับตรงนี้เป็นกาวนะครับตรงนี้หนึ่งขาแรกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอา เอาใหม่ครับพอดีตรงนี้เขาไม่ได้นับเขานับเป็นตัวเลขตรงนี้ครับหนึ่ง เอ๊ะผมก็ไม่แน่ใจ ตัวนี้มีหนึ่งมีสามมีสี่แล้วก็ห้า ผมนับอยู่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ก็คือขากลางนี่เป็นกาว ขาแรก ขาสี่นี้เป็นไฟเข้าครับ น่าจะ ห้าโวลต์แต่วัดมิเตอร์วัดได้สี่โวลต์ ขาหกนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ขาหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดสองครับ ขาสามเป็นน่าจะ ศูนย์จุดแปด แต่มันวัดได้หนึ่งนะครับมิเตอร์อาจจะไม่เที่ยงครับโอเคครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอา R สองตัวนี้ออกนะครับ คือจะไม่ไม่เอาไว้ตรงนี้เลยครับแล้วก็จะย้ำอะไรตัวนี้ครับย้ำตะกั่วใหม่ครับ แล้วก็จะเอา R ตัวนี้ใส่นะครับหนึ่งโอห์มครับ R ทนความร้อนครับ โดยจะวางขาออกจากตัวตรงนี้ครับให้ขามัน อะไรมาอยู่แถวๆนี้ครับประมาณแบบนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับเนี่ยผมจะต่อแบบนี้ครับ R ขาที่มันยาวๆมันลอยไว้กลางอากาศนะครับมันก็คือการดัดนะครับไม่ให้มันไปโดนวงจรอื่นนะครับก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ R สองตัวครับที่ผมได้แกะออกมาละ จะใส่แค่ตัวเดียวครับแทนไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองลองนะครับถ้าตัวนี้ถ้าใช้ได้นะครับผมก็จะเอา เอ่อ แผ่นความร้อนแผ่นซิลิโคนแปะเข้าไปที่ตัว หกขาตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาลองกันครับว่าใช้ได้หรือเปล่าครับ ก็คืออาการเปิดเปิดแล้วตัดนะครับวนขึ้นโลโก้นะครับโลโก้ชาร์ปแล้วก็ตัดแล้วก็วนขึ้นโลโก้ชาร์ป ตลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่นะครับ ติดนะครับไม่ดับครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟดูกันด้วยครับตอนนี้ก็คือ จับไว้อยู่ครับ งานนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวคว่ำเครื่องลงแล้วก็ มาดูกันครับ เดี๋ยวตอนนี้เครื่องเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวมาวัดไฟดูกันเลยครับ จำถ้าจำคลิปก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ถอด R ครับ ดูที่มิเตอร์ครับ ไฟมันจะได้ข้างนี้ประมาณนี้เลยครับ ต้องขออภัยครับ ถ่ายไปคลิปตัดเมมเต็มอีกแล้วครับ ก็มาดูครับ ตอนแรกที่วัดตรงนี้จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วมาวัดข้าง R อีกตัวครับ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าใกล้เคียงครับ ต่างกันนิดเดียวครับ นี่ครับ ก็ ดูแล้วก็น่าจะเกิดจาก R เสียครับ แต่ผมใส่แบบนี้ครับ ที่ไม่ใส่แบบเดิมเพราะว่าตัวนี้เวลา มันเอ่อเป็น R ที่ drop ระหว่าง เอ่อ regulate ครับ ไอ ซี regulate พวกเนี้ย มันจะร้อนอยู่แล้วครับ ร้อนแล้วยิ่งมาใกล้ตัวนี้มันยิ่งร้อนไปใหญ่ ก็จะทำให้ เสียไว ถ้าเสียตัวนี้มันจะยุ่งยากนะครับ มันจะหาอะไรไม่ค่อยได้ครับ ถ้าถ้าคนไม่รู้ ที่สั่งจริงก็คงยากครับ ผมก็ อย่างว่า ผมดูในในเอ่อเบอร์ที่เน็ตมันก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องทำวิธีนี้ครับ เพื่อว่าเอาความร้อนอีกตัวหนึ่งออกจากอีกชุดหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้มาอยู่ใกล้กันครับ ก็จะเอาแนวนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเปิด ใช้ได้ปกติเหมือน ทีวี อาอาการแรกเริ่มที่เป็นนะครับ ก็ต้องลองทิ้งไว้อย่างเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนนะครับ ถ้าเปิดใช้ได้ก็คงจะประมาณนี้ครับ จบที่ R นะครับ หยุดคลิปครับ สวัสดีสวัสดีครับ ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำบัดกรีเศษอะไหล่ R นะครับ ขา R นะครับ แบบนี้ครับ มาบัดกรีไว้ตรงนี้เวลาปิดไปแล้วฝามันจะมันก็ไม่โดนอะไรแล้วครับ ก็แค่จะเพื่อให้มันยึดกับยึดกับซิลิโคนระบายความร้อนตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็พับงอลงครับ กดไว้ไม่ให้มันเคลื่อนที่หลุดหายไปไหนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวประกอบฝาแล้วครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ชาร์ปครับ ตามรุ่นก่อน คลิปเริ่มต้นเลยครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม